ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ชาวบ้าน บูมน้อย ยูทูบเบอร์ แฉตัวตนลุงพลไม่ดีอย่างที่คิด กรณีนายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่ อายุ 44 ปี ถูกออกหมายจับ 3 ข้อหา ซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่วัย 3 ขวบ เมื่อ 11 พฤษภาคม 63 บนเขาภูเหล็กไฟ หลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และถูกคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวัน ก่อนจะส่งตัวให้พนักงานสอบสวน สภ.กกตูม ซึ่งศาลอนุญาตให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ 180,000 บาท ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น นางสาวเมนามสมมุติ ชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่า ย้อนกลับไปในอดีต ช่วงก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปประมาณ 7 เดือน มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ที่บ้านของตาชาญ ในวงพูดคุยมีผู้ใหญ่นิ่มเป็นสักขีพยาน และนั่งพูดคุยด้วย เพราะทุกคนพูดถึงการแก้ปัญหา การทำธุรกิจด้วง แต่เมื่อมีการพูดคุยไปสักระยะหนึ่ง พบว่าลุงพลเกิดอารมณ์ฉุนเฉียว ยกโต๊ะกลม กลางวงพลิกคว่ำไปโดนนิ้วเท้าของน้าแต่ จนได้รับบาดเจ็บ และในการพูดคุยนั้น คนที่ส่งเสียงดังมากที่สุดก็คือลุงพล ส่วนคนอื่นเงียบ ไม่โต้เถียงอะไร ส่วนพฤติกรรมของลุงพลที่ชาวบ้านมักพบเห็นคือ ลุงพลเป็นคนไม่รักเด็กมากขนาดนั้น เพราะเด็กในหมู่บ้านเข้าใกล้หรือไปยุ่ง เจ้าตัวก็ไม่ได้สนใจหรือทักทายหยอกล้อกับเด็ก ยกเว้นน้องชมพู่เพียงคนเดียวที่ลุงพลจะอุ้ม ตนจึงมองว่าเป็นเด็กเพียงคนเดียวในหมู่บ้านที่ลุงพลเล่นด้วย อีกทั้งลุงพลเป็นคนที่ไม่ชอบใครที่ส่งเสียงดัง โดยเฉพาะในหมู่บ้านหลายครั้งที่มีคนจัดงานวันเกิด ลุงพลก็ออกมาโวยวายด้วยความไม่พอใจ เพราะเปิดเครื่องขยายเสียง จนทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ บูมน้อย101ยูทูบเบอร์เปิดเผยว่า หลังจากที่ตนได้ทราบข่าวว่าลุงพลได้รับการประกันตัว ตนก็รู้สึกเป็นกังวลมากๆ รู้สึกเป็นห่วงพ่อแม่น้องชมพู่ ป้าถอน พระอาจารย์บุญมา พ่อแบม และพยานคนอื่นๆ เกรงว่าจะได้รับอันตรายเพราะลุงพลเป็นคนที่อารมณ์รุนแรง เมื่อโกรธแล้วจะเงียบตาแดงและกัดฟัน จะไม่มีใครกล้า ไปยุ่งเกี่ยวกับเขา ที่ผ่านมา ตนเคยไปถ่ายทำช่อง YouTube ที่บ้านลุงพล ก็เคยเห็นลุงพลโมโห ด่าอุปวิริยะ แม้ตนจะอยู่ในกระท่อมห่างจากบ้านลุงพลกว่า100 เมตร ตนก็ยังได้ยินเสียงของเขา อย่างไรก็ตาม ตนสังเกตว่าพฤติกรรมของลุงพล ทั้งทำร้ายนักข่าว และไลฟ์สดท้าต่อยกับตนนั้น ทำให้เชื่อว่าลุงพลเป็นคนอารมณ์รุนแรงมากๆ คดีน้องชมพู่ อาจารย์ปรเมศยืนยัน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเอง ไม่มีจับแพะออกโรงปรามทนายตั้ม ถึงขั้นลั่นให้ฟันคอ จากทางรายการโหนกระแส คุณหนุ่มกรรชัยนั้นได้สัมภาษณ์อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา ธนบุรีในมุมของข้อกฎหมาย คำถามจากคุณหนุ่มกรรชัยที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ เรื่องนี้มีโอกาสเป็นแพะบ้างไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าไม่ครับ ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมานั่งแถลงเอง ไม่มีการจับแพะหรอก คดีผอ.ก๊อฟ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเอง 8 ศพที่กระบี่ พังงา ผบตร.ก็แถลงเอง คำถามถัดมา จะบอกว่า ถ้าเรื่องนี้พลิกโผขึ้นมา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเสียหน้าใช่ไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าเสียสิครับ ท่านแถลงในมุมท่านนะ ว่าทำเท่าที่พยานหลักฐานปรากฏ ส่วนจะลงโทษได้หรือไม่ ก็เป็นอีกเรื่อง แต่ท่านทำเต็มที่ การตายของน้องชมพู่ไม่มีใครทราบสาเหตุ ไม่มีใครบอกได้ ร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มี คำถามถัดมา หมอบอกว่าขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิตใช่ไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า นี่แหละคือประเด็นการทอดทิ้งเด็ก ทิ้งไว้จนเด็กไม่มีกิน รูปคดีที่วาง ทนายตั้มฟังเลยน้องรัก เหมือนกัน ฟังให้ดีอย่าเที่ยวไปแถลงมั่วซั่ว เป็นทนายต้องสุขุมกว่านี้ เขาเข้าใจโจทย์เพียงครึ่งเดียว แน่นอนต้องมีพยานที่เห็นว่ามีการพาไป แต่ถ้าจำได้ ตำรวจสอบพยานครึ่งร้อย ทั้งหมู่บ้านถามว่าเรารู้ไหม เขาพูดอะไร เราไม่รู้ ตำรวจไม่บอก มันต้องมีใครเห็นสักคน คำถามถัดมา ตอนแรกเขาบอก ไม่มีคนเห็น อาจารย์บอกว่าต้องมีคนเห็นใช่ไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า ต้องมี ไม่งั้นน่ะ ตั้งข้อหาพรากไม่ได้ คำถามถัดมา อาจารย์ยืนยันอย่างนั้นเลยเหรอ อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า มันเริ่มต้นด้วยข้อหาพราก ต้องมีคนเห็น คนอาจเห็นทั้งหมดหรือบางส่วน แวดล้อมกรณีประกอบกัน หลายตอนเข้าด้วยกัน เช่นคนนี้เห็นหลังแวบๆ คนนั้นเห็นตอนนั้น ต้องมีเชื่อผมสิ ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับหมอพรทิพย์ เปิดเผยว่าตนไม่รู้ว่าทนายสมเกียรติเป็นคนฟังบทสัมภาษณ์ด้วยตัวเองหรือไม่ เพราะตนได้พูดไว้ว่าเครื่องมือซินโคตรอนเป็นเทคโนโลยีที่สูงมาก สามารถพิสูจน์ได้ในอนูเล็กๆ แต่ปกติ จะไม่ใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ยกเว้นว่าเจ้าของเส้นผมมีความพิเศษเช่น กินยาประจำตัวหรือทำสีผม โดยกระบวนการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ว่าเป็นของใครจะใช้แค่2วิธีคือ ตรวจ DNA และตรวจลายพิมพ์นิ้วมือ เพราะฉะนั้น หากอยากรู้ว่าเส้นผมเป็นของใครต้องใช้วิธีตรวจ DNA แต่เส้นผมและเส้นขนที่เป็นหลักฐานในคดีน้องชมพู่คาดว่าเป็นเส้นที่ร่วงจึงไม่มีราก ที่จะตรวจหา DNA อย่างไรก็ตาม ตน ไม่เคยบอกว่าเครื่องมือดังกล่าวไม่น่าเชื่อถือ เพราะเครื่องมือนี้ ความเป็นจริงเป็นไฮเทคโนโลยีมากๆ แต่การใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล หรือใช้ตรวจเส้นผม ว่าคือเส้นเดียวกัน ไม่เคยมีคดีใดในประเทศไทยปรากฏมาก่อนว่าใช้เครื่องมือดังกล่าว ในส่วนของคดีน้องชมพู่ ตนขอไม่พูดถึงว่าทำไมตำรวจถึงใช้เครื่องมือดังกล่าว และใช้ตรวจสอบอะไร เพราะตนไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดี แต่ตนขอฝากไปถึงทนายความของลุงพล ให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้ เพื่อจะได้วิเคราะห์ เรื่องดังกล่าวอย่างละเอียด กรณีตำรวจที่รับผิดชอบคดีน้องชมพู่ รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด 16 ชิ้น ได้จากที่เกิดเหตุ โดยหนึ่งในหลักฐานสำคัญคือเส้นผมทั้งหมด 36 เส้น ความยาวประมาณ 1 เซนติเมตร ซึ่งตรวจพบ DNA ของน้องชมพู่ และเส้นขนไร้ราก 3 เส้น จากนั้นจึงนำไปตรวจด้วยเทคโนโลยีแสงซินโคตรอนที่มีความละเอียดระดับนาโนเมตร เพราะเป็นหนึ่งในวิธี การคลี่คลายคดีอาชญากรรมหลายๆคดี ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่เปิดแรงจูงใจ ข้อสันนิษฐานคดีน้องชมพู่นำไปสู่หมายจับลุงพล จากกรณีการออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลใน 3 ข้อหาในคดีน้องชมพู่ที่เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟที่มีการฟันธงว่าเด็กเล็กขนาดน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปเองได้อย่างแน่นอน ตามมาด้วยหลักฐานที่นำไปสู่การออกหมายจับ และขณะนี้ถูกควบคุมตัวเพื่อสอบสวนแล้ว รายงานข่าวจากทีมสืบสวน แจ้งว่าได้มีการสรุปประเด็นสาเหตุที่นายชัยพลตกเป็นผู้ต้องหากระทำผิด โดยทำให้น้องชมพู่ถึงแก่ชีวิตนั้นเชื่อว่ามาจากพฤติกรรมที่เป็นคนโมโหร้าย โดยเฉพาะกับเด็กมักเป็นคนขี้รำคาญ หากเด็กร้องงอแงหรือไม่ได้ดั่งใจ ซึ่งพบว่า มีกรณีตัวอย่างเกิดกับเด็กที่อยู่ใกล้ชิด กับลุงพล รายอื่น มักถูกลุงพลดุด่าและเฆี่ยนตีบ่อยๆ สำหรับกรณีน้องชมพู่นั้น มีข้อสันนิษฐานว่าในวันเกิดเหตุลุงพล มาพบกับน้องชมพู่ที่บ้าน แล้วชักชวนออกไปเที่ยวเล่น ระหว่างทางเมื่อไปถึงบริเวณป่าที่ห่างออกบ้าน ไปประมาณ 900 เมตร คาดว่าน้องชมพู่จะร้องไห้ตกใจ เนื่องจากเป็นเด็กที่กลัวป่าทำให้ลุงพลโมโห อาจดุด่าทำร้ายน้องชมพู่อย่างพลั้งเผลอ โดยผลการตรวจพิสูจน์ของแพทย์นิติเวชพบร่องรอยชี้ว่ามีการร้องไห้อย่างตกใจมากและเป็นไปได้ที่จะถูกอุดปากคาดว่าลุงพลคงใช้มือปิดปากจนเด็กแน่นิ่งไป และเกิดความตกใจจึงนำร่างน้องชมพู่ไปทิ้งไว้ภายในป่าสอดรับกับการที่สุนัขดมกลิ่นของตำรวจได้พบกลิ่นของน้องชมพู่ ที่ป่าห่างจากบ้าน ประมาณ900 เมตรดังกล่าวอย่างสอดคล้องตรงกัน ชุดสืบสวนสอบสวนเชื่อว่า ในภายหลังลุงพลน่าจะย้อนกลับมาบริเวณที่ทิ้งร่างเด็กเอาไว้แต่ไม่พบเด็กเนื่องจากน้องชมพู่ยังไม่ถึงแก่ความตายสอดรับกับการตรวจพิสูจน์ที่พบว่าน้องชมพู่มีรอยช้ำที่ฝ่าเท้า น่าจะเกิดจากการเดินเท้าเป็นระยะทางไกล จึงเป็นไปได้มากว่า เมื่อน้องชมพู่ฟื้นจากสลบแล้วพยายามเดินจนหลงเข้าไปในป่าและ ยังมีรอยขีดข่วนตรงกับสภาพป่าบริเวณนั้น ที่มีต้นไม้ หนามเป็นจำนวนมาก รวมถึงเด็กหลงป่าในสภาพที่ขาดน้ำขาดอาหารจนอ่อนแรง สอดรับกับผลพิสูจน์ของนิติเวชที่ ว่าเสียชีวิตเพราะขาดน้ำและอาหาร ส่วนการที่พบร่างน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟนั้นหลักฐานชี้ว่าน้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไป เองอย่างแน่นอนตำรวจเชื่อว่า เมื่อลุงพลมาพบน้องชมพู่ที่หลงอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้านจึงตัดสินใจนำเด็กขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ จัดวางร่างเพื่ออำพรางคดี อีกทั้งมีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงถึงลุงพล ตกอยู่ในบริเวณที่พบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟทำให้ตำรวจขมวดปมคดีนำมาสู่ข้อกล่าวหาลุงพล